สวัสดีเจ้าวันใหม่นะครับ <laughs> วันนี้ อาจจะจ้าไปน้อยพอดีว่าทีมงานมีน้อยไปน้อยนะครับเนาะ วันนี้ เดินมาจะถึง โรงบ่มใบยาบ้านนาหนุน3นะครับเนาะ <laughs> วันนี้อาจจะ คนมาหลายตัวได้นะครับเนาะเพราะว่าห่างผู้คนละวันนี้เป้าหมายนะครับ วัดบ้านปากปุกนะครับเนอะ วัดบ้านปากปุกจะได้ก็เตรียมตัวตัวนะครับ บ้านพี่น้องบ้านปากปุก จะเอาถึงครับพยายามนะครับเนาะ <laughs> ครับคนไทยอาจจะบ่ใครหันอย่างพระล่ำเนอะบางทีบ่ได้ใส่แว่น <laughs> ถ้าผิดพลาดอย่างกับอันบ่ดีว่ากันนะครับเนาะ เชิญชมนะครับอันนี้บรรยากาศสดๆนะครับ หลวงตาอยู่หน้านะครับหน้ารถตู้ของกู้ภัยประชาราษฎร์นะครับวันนี้ อาการไล่สดอาจจะ บ่ถูกใจนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่คำอู้คำจาหรือว่าอาจจะ พอบาหันว่าท่านพิมพ์มาอย่างนะครับเนาะก็ขอสุมาภัยกันตัวนะครับเนาะบดีว่ากันเนอะ <laughs> ผมก็ มือสมัครเล่นนะครับ <laughs> คนไหนพอนะครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาเลยครับ <laughs> สาธุสาธุร่วมกันนะครับเนอะ ผมไม่ได้ใส่แว่นนะครับบางคำพิมพ์มาอย่างผมอาจจะบหันเนอะบไดีว่ากันนะครับเนอะ <laughs> วันนี้ทีมงานประชาราษฎร์จะเอารถมา3กันนะครับรถปิกอัพ รถปิกอัพ2กันนะครับ รถทีมเครื่องเสียงตะวันนี่รู้ <laughs> สาธุสาธุรวมกันครับ อยู่บ้านยกมือสาธุก็ได้บุญด้วยกันครับเอากำลังแรงใจเชียร์กันนะครับ วันนี้คิดว่าหลวงตาจะเดินถึงเป้าหมายก็คือบ้านปางปุ๊กครับวางเป้าหมายไว้นะครับ แต่วันนี้จะออกจ้าน้อยนะครับ แต่ว่าจะทำเวลาน้อยแต่ว่านี่ก้าวว่าจะ วันตะวันนี่เดินได้บ่หลายเพราะว่า ญาติโยมหลายนะครับ ตอนนี้หลวงตาเดินไว้แล้วครับ บางคนต้องวิ่งเอาแล้วครับ <laughs> สังเกตแต่หลวงตาเดินนะครับ <laughs> วันนี้สอศิรินทิพย์นะครับ ได้ นำรถมาช่วยขนน้ำขนเสบียงฮื้อนะครับ ไปเลย
กบหลวงตา
ไปเลย ครับ ตะกี้น้ำหนึ่งลำนะครับหัวหน้าตม.เปิดกะ จากหนองคายนะครับเปิดกะได้เอาไปส่งให้โรงเรียนลาดปิโย ลำแรกนะครับเพราะ จะทำให้เป็น จุดที่ไปใจนะครับที่เกิดสาธารณประโยชน์มากที่สุดนะครับเนาะของบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างเขาก็ต้องดูความจำเป็นตัวนะครับว่าจะไปส่งที่ไหนบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่จุดไหนที่ว่าจำเป็นก็ถ้าจำเป็นนะครับก็ลองขอมาได้นะครับนอกทาง เขานะครับขอสุมาภัยตัวนะครับ หลวงตาอยู่หน้านี่นะครับเนาะ พ่อบอกใครมีคนแล้วก็จะเดินไว้แล้วครับหลวงตานะครับ วันนี้นะครับ แต่ว่าคนหลายแต้นะครับว่า ดำเนินตานก็ต่อเนาะวันนี้มีสายเข้านะครับเนาะคนใดที่พอถ่ายทอดสดอยู่มันต้องโทรมานะครับ จะได้เอาจุดสำคัญสำคัญ พอบรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้จะถึงแล้วครับปากตังลงบ่มใบยาบ้านนาหนุน3นะครับเนาะ อ๋อท่านปลัดอำเภอเดินเองเลยนะครับวันนี้ พอท่านปลัดอำเภอจะยางแตกก็ผม <laughs> จะพอนะ
ตรงเขาได้จีเนี่ย
<laughs> โดนแซวสมพลได้จี
นี่ก็ลางานมาแล้ววันนี้
<laughs> โดนแซวครับ โอ้ ว่าไงครับวันนี้เราซับ หล่น ตะคุกตะคักน้อยนะครับวันนี้ว่ากันนะครับเนาะมาใจมืออาชีพนะครับเนี่ย ท่านไหนพออยู่นะครับกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับคนอื่นจะได้หันตัวนะครับเนาะ เพื่อนผมอาจจะบัหลายนะครับเนอะในกลุ่มผมอาจจะบัหลายแต่ว่าถ้าว่าในกลุ่มท่านอาจจะหลายก็ได้แสดงหากกดไลค์กดแชร์เข้าไปเลยครับ กดรัวๆไปเลยครับวันนี้ผมจะถ่ายทอดวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมจะส่งหลวงตาถึงบ้านบางฟุกผมก็คงจะปีกนะครับเพราะว่าต้องทำงานนะครับเนาะ ตอนแรกว่านี่จะยากการพอดีว่าจะส่งหลวงตาถึงหาพ้นบางผาก่อนนะครับเนาะ ตอนแรกว่า3 วันสรุปว่าตอนนี้เลยมาแห่วันหนึ่งเป็น4 วันแล้วครับ ใจรถใจถนนระมัดระวังตัวนะครับมาสายนะหนุนครับถนนแคบนะครับเนอะ ทางแคบมากเลยครับช่วงนี้กำลังทำทางตัวนะครับ สาธุสาธุครับอันนี้ถึงหน้าโรงบ่มใบยาสูบนะครับ ครับ ครับบ่มีหยังยกมือสาธุสาธุก็ได้ด้วยกันนะครับเนาะ หลวงตาอยู่หน้านะครับ เป็นสิริมงคลครับผม หลวงตาท่านว่าเดินมา4 ปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่5เดินเส้นนี้ครับ เดินเส้นนี้นะครับ เขาก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> พี่น้องบ้านแหนนะครับเตรียมตัวนะครับเนาะ ตอนนี้เลยหน้าน้องบมใบยาสูบนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ ขยับออกก่อนนะครับเนาะจะให้รถคันอื่นแตนนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปพอไอ้นี่กัน พอบรรยากาศสดๆไปก่อนนะครับเนาะ ที่สอง ตอนนี้พี่น้องประชาชนรออยู่ข้างหลายนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอทำภารกิจอันกำนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะได้ร่วมขบวนแห่งกำนะครับเนาะผม ขอบรรยากาศได้ไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดกัน